ต่อไปเขาเส้นทานสายทองแก้วดวงดีสสส,ส,ส,สนครหลวงของเงยนทานประธานคณะประธานของเงยนทานนายรัฐมนตรีพ้อมคณะบรรดาทานรัฐมนตรีแสดงความเคารพนับถือบรรดาทานสมาชิกสภาแห่งชาตทุกท่านข้าพเจ้าสุทีเดี๋ยวดีใจที่ได้เห็นรัฐบาลเสนอนหาเดือนผ่านมากนั้น เลยในหกเดือนต่อไปที่จะจัดตั้งปฏิบัติสิทธิ์นายบายและเก้ามาตรการและพร้อมเกี่ยวกันนี้เอกภาพนั้นบรรดาทานสมาชิกสภาแห่าเจริะทานที่ได้เสนอต่อรัฐบาลแล้วข้าพเจ้าขอเสนอสืบต่อบางอันซึ่งมีคําเสนอและคําถามดังต่อไปนี้คําเสนอที่หนึ่งที่ข้าพเจ้าดีอกดีใจต่อมาตรการเก้าอย่างมาตรการที่สามที่สี่และที่เจ็ดม่นถึงอ,อกถึงใจหล โมมนแต่ข้าพเจ้าประชัชนก็คงจะดีใจเรื่องมาตระมาตราการที่ 3, สามุกนิ้วการผลิตข้าพเจ้าดีใจที่สุดที่สุกนิ้วการผลิตกสิกรรมปลูกฝังเลี้ยงสัตว์และนอกนั้นและเตรียมทรงออก,ออกอีกอันนี้ดีหลายในข้อที่มาตราการที่ 4, สี่ก็เช่นเดียวกันเรื่องถุงทรงเสริมการผลิตเป็นสินค้าในนี้ข้าพเจ้าอยากเสนอทั้งรัฐบาลว่าในปฏิบัติตัวจริง มันต้องได้ผสมประสานกันคือดังนี้ผู้ผลิตธนาคารที่ปล่อยเงินสุยุ่และผู้กำลังงานไฟฟ้าและมันจะไปส่งเสริม SME ขยายตัวขราบเจ้าขอ,อยกพร้อมกันสำหรับการผลิตขนาดน้อยๆแนะครอบครัวเขาเอื้นจุน่นหลัวิสาหกิจวิสาหกิจขนาดน้อยขนาดกลางการผลิตกสิกรรมเป็นปัญหาดีที่สุด ปีผ่านมาฐานนายกเน้นเรื่องการพริส SME นี้การพริสเป็นลักเวลาโควิดประชาชนพวกเขาสบายใจหมายลัวการพริสขยายตัวอันนี้ดีไลย้ยอนรัฐบาลเอาใจใส่เรื่องการพริสของชาวไทยชาวนาะแต่พร้อมเดียวกันก็ป็นยุ่งใจราให้ชาวนาะเรื่องคาไฟฟ้าเพราะจูนครอหลวงวิจารณ์นี้ข้าพเจ้าได้ไปรอเบิรงหลายบ้านเห็ดการพริสกระชิกร,รม เจ้าก็ได้ตัดน้ำหดพักหักยะหักยางไปอีกแล้วใส่ปั้มใส่้ามัดตําหูตําแทนอยู่เมืองไซทานีปากเงืมใส่โมเตอร์มัดปั่นหลอดกระดลเครื่องหัตถกรรมเฟอร์นิเจอร์โยบ้านนาบอเครื่องเจาะเครื่องยังกระไส่เครื่องไสฟ้ามัดและมัรชิดไรไฟฟ้าดีรับราคาใหม่อนุญาตให้ราคาถือแกมร้อยห้าสิบกิโลวัตต์ต่อเดือนหมายคามือหนึ่งห้ากิโลวัตต์ ต่อไปนี่จะบริรี่เครื่องไปกานซ้าเพราะเตารีดในเงื่อนหนึ่งตเตารีดด้วยหนึ่งมันกับพันวัดแล้วเตาหุงต้มมันกับพันวัดแล้วใส่ในเหงือนธรรมดาซื่อๆนี่ดอกไฟสี่ห้าดอกบวกกันละกายห้ากิโลวัตต์ต่อมือจึงสิได้ราคากิโลวัตต์ละสามร้อยบาทจบถ้ากายนะ้นมันเจ็ดร้อยบาทจบคูณสองลอันนี้ขยอ้อนขับเจ้าไปเบิ่งอยู่บ้านทีขับเจ้าเพชร ส่วนเหื่อทามาเป็นอย่าง็ดเพราะว่าใส่ปั้มทนใส่ทางหลายเสียค่าไฟแพงและขายผลิตภัณฑ์นั่นมันก็ต้องแพงคันแพงแล้วเขาก็ขายบ่อ๋อบอพลิกกสิกรรมเรื่องปวาสาร,ริษแพงถ้าเจ้าบอพลิกสุดท้ายทักถามหอมอันนี้เสนอว่าตัวปัญหาต้องพัวพัุประสานสมชม,มให้ดีที่สุดสาวกสิกรบ่มีทุนข้าเจ้าถามทางธนาคารนโยบาย คืนดีทานให้ธานาคารไปพันให้เช้ากระซิกรอน,นั้นตกวอร์ดแปดเปอร์เซ็นสู่เช้ากสิกรตัวจริงแต่ส่วนหลายมันเป็นบริษัทเฮ็ดตแต่ปรผชมผู้บริษตัวจริงโบได้หับอันนี้โบได้หับมันไปตกบสบางบุคคลเงินร้อยกว่าต์บอกเออเดือนขนาดะสิเฮ็ดเทา่าไรถามนายกสิแเกย์เท่าไรมันจึงสิงไปหอดผู้บริษตัวจริงตัวนี้ การประสานสุมทบระหว่างธานาคารพลังงานไฟฟ้าและผูกพิษจะต้องมีนิติกรรมใต้กฎหมายหนึ่งของทางนายกให้เงินไปฮอดผูกลิตตัวจริงและพลังงานไฟฟ้าที่นายุบ่ายจะต้องให้มันถื่อกับตัวจริงทื่อก,กับตัวจริงคนเท่าใดจ่งถอะข้าพระเจ้ามื้อหนึ่งที่เช้าเห็ดสวนอยู่บ้านหอมบนรุดสิบกิโลวัตบนรุดสิบกิโลวัตบ้านทาสร้างคือกันบ้านนนแต่เดี๋ยวนี้มีส่วนเนื้อ ทมงุกยุ de an de an. ่งทรงเสริมการพิศเอสเอ็มให้ขยายตัวถ้ายังวางร้อยหาสืบอคือเก่าเขาา่าคำเจ้าวาาบเหมาะสมควรตั้งฐานมันขึ้นใหม่บรรดานักวิาการวางราคาดิต้องไปเบิ่งตัวจริงเพราะมีน่งอยู่โต๊ะอยู่ต่ สานกันระหว่างสามอันมัน,นจึงซึชุกอยู่กันรินขนาดน้อยขนาดกลางได้เดี๋ยวนี้โมมีเฟื่อได้อันเฟื่อคมห้อนเขามีเฟอ่อยแอเยน็นได้บมดท่านกินเฟื่อซื้อต้องกินอยู่ในห้อ,องแอร์เยน็นมันจึงเสีแซ่บมันได้ขายดีพวกบริการปรญรหาใน,นึ่งทีสนอขอให้ทานนี้นิติกรรมหันเงินล่อยตื้อลงสูกก่กสิกรรมห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้บมดเดี๋ยวนี้นี่ไม่ขายแต่เปอร์เซ็นต์ ที่เอาเงินยืมมาแล้วไปให้ธนาคารปล่อยโบนอส8%ให้ชาวกสิกรไปตกอยูฝ่ายบริการนี่สา4สเปอร์เซ็ตอันนี้บอถือขิดตามทา่านนายกบอกปัญหาสุดท้ายดีรุกดีใจที่จะปรับปรุงรับวิสาหกิจขอให้ปรับปุุงต่ต้นต่อให้มีชุดสุ่มในการปรับปรุงรับวิสาหกิจต้นต่อรับวิสา,าหกิจไทฟ้าลา เพราะเขามีเขื่อนโดยฝ้า60กว่าเขื่อนทอดปี2005และ2030มีจต่เขื่อนที่มัายุสัมปทา,านจะมอบให้รัฐพวกข้าพเจ้าพนันกงานรัฐกรอนคือประสิชนดีอกดีใจที่จ้าเขื่อนนั้นจะต้องมาเป็นของรัฐจะได้จ่ายเงินทึกนมไฟเดี๋ยวนี้ยอมจ่ายแงพงเพราะว่ารัฐซื้อไฟจากบริษัทเอกชนแพงเขาอดทนเพื่อผักเพื่อรักเพื่อประเทศชาติได้ ของรัดแล้วงั้นจะแพงคืนเดือนนี้อยู่บ่เพราะปี2อ0 5ันห้าไฟถึงลงบ่สอง0เนี่ยขอถามท่านนายกและอีกปัญหาหนึ่งเกี่ยวกับตัวนี้ขอเสนอเรื่องคณะบริษัทไฟฟ้าเหลาถ้ามีการดงจริงลั่งเครื่องไฟราคาปั๊บต้องปดคณะปดหัวหน้าบริษัทไฟฟ้าเหลาขอถามอีกว่าผู้จะเป็นหัวหน้ารักวิสาหกิจไฟฟ้าเลา คยกวดรายงานทรัพย์สมบัติของข้าเจ้าบ่ก่อนทีเข้ามาหาบหัวหน้าและบ๊ไปแล้วกวดเรามีทรัพย์สมบัติเท่าไหร่บอควรกวดไหนอันนี้สุดท้ายนถ้าเจ้าเห็นว่าต้องปรับปรุงอุดมการและแนวคิดการเมืองของภาคส่วนหลักธุากิจไฟฟ้าหลาขึ้นใหม ผู้ผู้แทนประชาชนพรรครัฐบาลของข้าพเจ้ารัฐบาลนี้แม่นรัฐบาลจากประชาชนเพื่อประชาชนสามร้อยตื้อรัฐบาลบ่ได้เกือ้อกลรัฐบาลหักประชาชนเมื่อประชาชนพวกคนอยู่ยากรัฐบาลช่วยกับโต๊ะบ,บริษาฟาฟาัทไฟฟ้าลาวัดเกือ้อกขุดคนในบริษัทต,ตัวเองมันปี๊ดถ้ามาเกือ้อกขลดหมายคนใจซ่าใจสาใส่ไหนข้าพเจ้าสุดทีเดียวดีใ,ใจรัฐบาล ช่วยประชาชนประเทศเรื่อเข้อีกยี่ลวเมฟีดังนั้นจงปัดอุดมการและแนวคิดการเมือง,องของพนังงานอยู่ในหลักในสังกิดขึ้นใหม่ทั้งหมดนับตั้งแต่พนังงานจนพ่อหัวหน้าน